สวัสดีครับโฮปครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปส่งเสื้อก้าวต่อไปให้ทุกๆคนนะครับ ที่สนับสนุนมานะครับ ผมอยากจะแบบขอบคุณจริงๆนะครับ ที่เพื่อนๆสนับสนุนกันนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ส่งของเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆที่สนับสนุนกันก็รอรับของได้เลยนะครับ
Let's take a shot, just you and me, to all the possibilities, to seeing all the
สวัสดีครับโฮปครับ เมื่อกี้ก็เป็นคลิปของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ที่ผมเอาเสื้อก้าวต่อไปไปส่งนะครับ เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่เปิดให้สนับสนุนเป็นวันแรกนะครับ ก็ที่จริงผมก็ไปส่งเสื้อเกือบทุกวันเลยนะครับ ก็พอเป็นคนสั่งมาผมก็เอาเสื้อไปส่งเกือบทุกวันเลย วันนี้ผมก็มีท่าจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ชื่อว่าท่า Hanging Leg Raises นะครับ ท่านี้แต่มันจะเป็นเวอร์ชันยากนะครับของของเวอร์ชันธรรมดานะครับ ก็เวอร์ชันธรรมดาเราจะแค่เอาขาขึ้นมาแค่เอวนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะเอาขึ้นมาหมดเลย เราขึ้นมาหมดเลย มันก็จะไม่ได้แค่ แอ๊บ ส่วนล่างอย่างเดียวนะครับ มันจะได้ แอ๊บ ส่วนบนด้วย ก็คือได้ทั้งส่วนล่างทั้งส่วนบนเลย แล้วก็จะได้หลังนิดหน่อยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองทำดูครับท่านี้ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I put my hands where they belong. Tell me how you want it all. Play it cool and we'll sneak off. You're mine now, baby. The club is only blocks away. Just tell your friends you wanna stay. I'm pretty sure they wanna play anyway.
สวัสดีครับโฮปครับ วันนี้ผมก็จะมาร้านโอท็อปช็อปนะครับ
You go, I go, you stay. I.